สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุและผู้พิการตอนนี้เริ่มแล้วสำหรับของขวัญปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด จากทางภาครัฐนะคะ สำหรับสองกระทรวงด้วยกันที่รับกันยาวๆจุกๆเลยทั้งหมดสี่เดือนจะมีผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้ถึง สิบเจ็ด ล้านคนนะคะ โดยแพ็กเกจแรกจะเป็นของขวัญปีใหม่จากทางกระทรวงพม.หรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ก็มีการเสนอครม.เพื่อเคาะแพ็กเกจของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งสำหรับของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชน ทางกระทรวงพม.มีให้ถึง สี่ ข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง สถานธนานุเคราะห์หรือว่าโรงรับจำนำจะมีการตัดดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ที่จำนำไม่เกิน ห้าพัน บาท ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ซึ่งตรงนี้คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ถึง หมื่น คนขึ้นไปเลยนะคะ ส่วนข้อที่สอง ตรงนี้ก็จะมีการปรับสภาพที่อยู่อาศัยเพื่อคนสูงวัยและผู้พิการโดยตั้งงบประมาณไว้สำหรับ หนึ่งแสน หลังคาเรือนเพื่อให้ผู้สูงอายุและผู้พิการมีที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ความต้องการมากขึ้น และก็คาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ไม่ต่ำกว่า สองแสน ถึง สามแสน รายด้วยกัน ส่วนโครงการที่สามจากกระทรวงพม.นะคะ ก็คือโครงการบริบาลและคุ้มครองผู้สูงอายุนำร่อง สิบเจ็ด พื้นที่ สิบสอง จังหวัดในการจ้างงานแล้วก็ฝึกคนในพื้นที่นั้นๆนะคะ สำหรับโครงการที่สี่ก็คือจะเป็นโครงการกู้ยืมเงินเพื่อการประกอบอาชีพของกลุ่มแรงงานและก็ผู้พิการนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่จากทางกระทรวงพม.ที่เริ่มแล้วตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นระยะเวลา สอง เดือนนะคะ ก็คือเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์สำหรับเรื่องของโรงรับจำนำที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ที่จำนำไม่เกิน ห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ส่วนกระทรวงที่สองนะคะ นั่นก็คือกระทรวงพลังงานก็มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟหรือว่าค่าน้ำมันก็มีราคาสูงขึ้นนะคะ ทางด้านนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็มีการแถลงหลังการประชุม ครม.นะคะว่าเขาก็มีการพิจารณาราคาพลังงาน ซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ในระยะเวลา สาม เดือนนั่นเองนะคะ รวมถึงแก๊สหุงต้มก็ยังคงอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อ หนึ่ง ถัง สิบห้า กิโล โดยทางนางรัตน์เกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ว่ามีมติเห็นชอบมาตรการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่พี่น้องประชาชนตามที่กระทรวงพลังงานเสนอโดยในด้านรายละเอียดนะคะ ก็คือ หนึ่ง ราคาน้ำมันดีเซล โดยจะบริหารราคาน้ำมันดีเซลในการตรึงราคาให้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด โดยกระทรวงพลังงานแล้วก็กระทรวงการคลังก็ร่วมกันบริหารจัดการราคาค้าปลีก โดยกลไกของภาษีสัมปทานมิตร แล้วก็กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของราคา แอล พี จี ก็จะตรึงราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด โดยกระทรวงพลังงานจะบริหารผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ และข้อที่สามนะคะ ก็จะมีการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งจะคงไว้ที่ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วย ก็คือลดไป ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นการลดให้ สี่ เดือนด้วยการครอบคลุมบิลระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายน สองห้าหกเจ็ด แล้วก็คาดว่าจะมีกลุ่มเปราะบางที่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคน โดยรัฐบาลจะใช้งบประมาณทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาทต่อเดือนนะคะ ก็คือจะใช้ทั้งหมดถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทสำหรับ สี่ เดือนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่เราจะมีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็กลุ่มเปราะบางทั่วประเทศได้รับทราบ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่เพื่อมอบให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ